สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคนนะคะ ฟัง topic ฟินๆไปแล้ววันนี้นะคะ นางฟ้าจะทำจอดำเป็น topic ที่ healing พลังงานจักระของคุณผู้ฟัง เป็น topic ที่ healing จิตวิญญาณนะคะ ให้คุณผู้ฟังได้ตื่นรู้ปล่อยวางมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ topic วันนี้กับไพ่3ใบที่นางฟ้าหยิบได้นะคะ ในชื่อ topic คือจักรวาลกำลังทดสอบคุณเรื่องใดนะคะ เนื่องจากว่านางฟ้าใช้เพลงจาก YouTube ไม่แน่ใจว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ถ้าหากว่าติดลิขสิทธิ์นางฟ้าก็จะปิดโฆษณาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันเพลินๆ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ว่าจะติดเหลืองหรือติดแดงนางฟ้าก็จะไม่ลบคลิปนะคะ เพราะว่าตั้งใจทำค่ะ มาค่ะ ตอนนี้จักรวาลกำลังทดสอบคุณเรื่องใด ไพ่ที่นางฟ้าหยิบได้ใบแรกนะคะ ไพ่ Three of Swords นะคะ ไพ่สามดาบ ไพ่ใบที่2 High Priestess นะคะ เป็นไพ่พลังงานของราชินีพระจันทร์ ไพ่ใบที่3นะคะ เป็นพลังงานของไพ่ The Moon ค่ะ ก็ยังเป็นไพ่ของพระจันทร์ คนคนนี้หรือตัวตนของคุณอาจจะเกิดวันจันทร์ก็เป็นไปได้ วันจันทร์ วันศุกร์ วันเสาร์นะคะ วันพฤหัส <coughs> เป็นวันที่ซอฟต์ๆวันครู สบายๆ สิ่งที่จักรวาล <coughs> อยากบอกคุณตอนนี้ว่าสิ่งที่คุณเผชิญอยู่นั้น จักรวาลอยากให้คุณรู้ว่ามันไม่มีเรื่องบังเอิญนะ มิว่าจะเป็นด้านความรัก ถ้าหากว่าเป็นเกี่ยวกับความรัก คุณมักจะสงสัยกับตัวเองว่าทำไมหนอ ชีวิตฉันเนี่ยมันไม่เคยสมหวังกับความรักเลย มันกำลังจะดี มันกำลังจะก้าวสู่พลังงานความสุข ก็ได้รู้เรื่องราว สิ่งที่เขาคนนั้นปิดบังซ่อนเร้น เขาอาจจะยังไม่จบความสัมพันธ์ อาจจะมีครอบครัว มีภรรยาสามีนะคะ ยังไม่เลิกลา ยังไม่หย่าร้าง ยังไม่ได้เซ็นทะเบียนหย่านะคะ แล้วมันทำให้คุณเจ็บปวด toxic นะคะ เจ็บปวด toxic จากสามดาบ ที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์ ทำไมความรักของฉันมันเจ็บปวดจังเลย คุณกับเขาอาจจะเจอกันในวันที่มันไม่ใช่ เจอคนที่ใช่ในวันที่ผิด จักรวาลอยากบอกว่า ถ้าเช่นนั้นเธอถอยได้ไหม เธอปล่อยได้ไหม สิ่งที่มันไม่ถูกต้อง การผิดศีลธรรมมันไม่ดีนะ มันเจ็บปวด มันทุกข์ใจ ครอบครัวคนรอบข้างอาจจะเตือนคุณ แต่ว่าความรัก ความเสน่หา พิศวาส ไฟราคะมันอาจจะมาก มันเลยทำให้คุณต้องก้าวเข้าไปดำดิ่งสู่ห้วงแห่งความเจ็บปวดนั้น จักรวาลบอกว่ารู้ไหมที่ฉันให้เธอเข้าไปเผชิญตรงนั้นเพื่อเธอจะได้ลิ้มรสความสุขให้เพียงพอและลิ้มรสความเจ็บปวดให้เพียงพอ และเมื่อไหร่ที่เธอหลุดพ้น เธอก้าวออกมา เธอจะได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วอ่ะความรักอ่ะมันต้องเป็นอะไรที่แบบ balance ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว เป็นความรักที่ไม่แย่ง ไม่แบบปรารถนาที่จะเอาชนะของใครนะคะ พลังงานของ The Moon ใครบางคนส่องมองคิดถึงทรมานเสน่หาคุณ และตัวตนของคุณอาจจะส่องมองคิดถึงเสน่หาเขา แต่เราไม่สามารถครอบครอง ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ เพียงแค่จิตวิญญาณของเรา เธอและฉันสื่อสารถึงกันแค่นั้นก็พอนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวของใคร การถลำเข้าไปรักคนที่มีเจ้าของ เขาอาจจะมีครอบครัว แต่วันที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณ คุณอาจจะไม่รู้เลย ว่าคนคนนี้ มีภรรยามีสามีด้วยหลายสิ่งหลายอย่างที่มันบดบัง อาจจะเป็นกิเลส ความต้องการ ความเห็นแก่ตัวของเขาที่ไม่ได้บอกคุณ เมื่อคุณถลำดำดิ่งไปแล้ว เขาค่อยมาบอกหรือคุณไปรู้ความจริงความหลัง มันทำให้คุณเจ็บปวด ความเจ็บปวดนี้คุณอาจจะบอกใครไม่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลรู้ทราบค่ะ ฉัน ไม่ห้ามเธอหรอกจ้ะ ความรักมันเป็นสิ่งงดงาม เธอต้องหักห้ามใจตัวเอง เมื่อเธอรู้เช่นนั้นแล้ว เธอถอยออกมาได้ไหม เธอปล่อยเขาได้ไหม เพราะว่ายิ่งถลำดำดิ่งเข้าไปมันก็ยิ่งเจ็บ เจ็บ เจ็บที่เธอไม่ได้เจ็บที่ใคร คนอื่นที่นินทาว่าร้ายพูดกับเธอ อาจจะเป็นแค่พูด ถ้าเธอ ให้มันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา เธอก็อาจจะปล่อยมันไปได้ แต่จิตวิญญาณหรือหัวใจของเธอที่มันมีอยู่ดวงเดียว ที่เธอต้องถนอมมันไว้กับร่างกายที่มันติดอยู่ด้วยกันนั้น เธอจะปล่อยให้มันบอบช้ำเจ็บปวดเช่นนี้ตลอดไปหรอ เธอลองคิดดูนะคะ ลองกลับมารักตัวเอง หันกลับมามองตัวเองซิว่าถ้าต้องปล่อยอะไรที่มันไม่ใช่ ปล่อยพลังงานความ toxic ปล่อยพลังงานน้ำตา ไพ่ The Moon พระจันทร์ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่โศกเศร้า ผู้หญิงคนหนึ่งห้อยหัว รอคอยความสุข เศษเสี้ยวจากคนรักที่จะให้เวลา ให้ร่างกาย ให้พันธนาการเขา แต่ก็ได้แต่เฝ้ารอ คนที่เข้ามาฟังนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เป็นพลังงานของ 13 17 11 12 18 16 นะคะ พลังงานคุณเนี่ย เป็นคนที่โดนทดสอบมาหนักมาก นางฟ้าไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเราทำเวรกรรมอะไรไว้ ชาตินี้เราเลยไม่เจอความรักดีๆเลย มันต้องเป็นรักสามเศร้ารัก toxic ไม่เขามีเจ้าของก็เรามีเจ้าของ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าถูกที่ผิดเวลามันก็ไม่ใช่ ถูกเวลาผิดที่มันก็ไม่ใช่ เจอคนที่ใช่ในวันที่ผิดมันก็ยิ่งไม่ใช่ใหญ่ แต่จิตวิญญาณความต้องการ กิเลสมันทำให้เราควบคุมไม่ได้นะคะ จักรวาลกำลังทดสอบคุณเรื่องสภาวะ ความแบบดำดิ่งของความต้องการที่มันจะต้องไปแย่งชิงเผชิญหน้ากับความที่แบบว่า <coughs> คุณต้องเจ็บปวด คุณรู้อยู่แล้วเดินไปข้างหน้าคุณต้องเจอหลุม แต่คุณเลือกที่จะลองเหยียบลงไปในหลุมซิ มันอาจจะตื้นก็ได้ มันอาจจะไม่ได้ลึกอย่างที่เรามองเห็นด้วยสายตา แต่จักรวาลบอกว่าคุณเลี่ยงได้ตั้งแต่แรก ทำไมคุณไม่เลี่ยงล่ะ ทำไมคุณยังเอาใจ เอาความรู้สึกความต้องการไปล้อเล่นกับไฟลงไปอยู่ในหลุมนั้น แต่เมื่อคุณตกลงไปแล้วอ่ะ คุณต้องหาวิธีขึ้นมาเองนะ ถ้าคุณไม่หาวิธีกระเสือกกระสนขึ้นมา คุณก็จะเปียกเน่าเฟะอยู่ตรงนั้นล่ะค่ะนะคะ นี่คือบททดสอบของจักรวาลเกี่ยวกับความรัก ถ้าคุณเข้าไปเผชิญอยู่กับรักสามเศร้ารัก toxic รักคนมีเจ้าของหรือมันเป็นไปไม่ได้ มองจากดาวอังคารลงมายังเป็นไปไม่ได้เลย สามดาบ High Priestess The Moon เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในแค่ในความลับ เขาหรือคุณอาจจะไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้ คุณอาจจะมีความสุข เขาอาจจะมีความสุขเวลาเจอกันก็กระโดดเข้าหากัน แต่เวลาพรากจากกันเจ็บจังเลยที่รักทำไมอ่ะ เธออยู่กับใคร เธอทำอะไร เธอเป็นเช่นไร รอยกอดอ้อมกอดที่เธออยู่กับเขา เธอนึกถึงเราบ้างไหมนะคะ ภาพจำภาพสะท้อน ในวันที่คนคนนั้นมาอยู่กับคุณหรือคุณไปอยู่กับใคร แล้วคนที่อยู่ข้างหลังคุณหรือคนที่อยู่ข้างหลังเขา เจ็บปวดรอคอยก็เช่นกัน นี่แหละค่ะ จักรวาลนะคะ ต้องการทดสอบเข้ามาขัดเกลาคุณในเรื่องของความรัก ถ้าหากว่ามันไม่ใช่หลุมที่อยู่ข้างหน้า ไม่ว่ามันจะสวยงดงามแม้กระทั่งเป็นแบบน้ำอมฤตหลุมก็คือหลุม คุณควรที่จะเลี่ยง หรือถ้าหากว่าคุณคิดว่าคุณแอบมองรอก่อน ให้คนอื่นลองตกลงไปซิ เขาจะขึ้นได้ไหม โอ้ มันเป็นเช่นนี้นี่เอง เขาขึ้นมาไม่ได้ เราก็ต้องไปช่วยเขา นั่นแหละค่ะ หมายความว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือคนรอบข้างสุดท้ายทุกคนก็ต้องหาวิธีที่จะช่วยตัวเองขึ้นมาจากความเจ็บปวดนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการงานหรือกัลยาณมิตรหรือการคบคนมองในรูปแบบของ High Priestess High Priestess 3 ดาบนะคะ The Moon คุณเป็นคนที่งดงามจิตวิญญาณร่างกายความใจดีใจดีใจกว้างความธาตุน้ำของคุณน่ะใครก็อยากจะเอาเปรียบใครก็อยากจะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรใครก็อยากจะเข้ามาหาผลประโยชน์จากคุณคุณก็ให้ให้ให้เมื่อให้จนถึงที่สุดแล้วคุณมานั่งมองแล้วคุณก็แบบอเนจอนาถในโชคชะตาพอเราหยุดให้เมื่อไหร่บุคคลเหล่านี้แทงข้างหลังว่าเราใจร้ายใจดำไม่ใจดีนะคะขี้งกแบบคล้ายๆว่าเราต่างๆนานาคุณไม่โกรธหรอกแต่คุณเข้าใจบททดสอบของจักรวาลทำให้คุณเข้าใจว่าจำไว้นะจ๊ะ หนูน้อย หนุ่มน้อยที่รัก เธอเนี่ย เวลาที่เธอจะรักใคร เธอจะให้ใครจะช่วยใครเนี่ย ต้องช่วยแต่พอดีนะคะ อย่าให้จนเรารู้สึกว่าเตี้ยอุ้มค่อม อย่าให้จนเรารู้สึกเจ็บปวด อย่าให้จนเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เราหยุดให้แล้ว เขาจะแบบมองเราในแง่ลบ อันไหนปฏิเสธได้ก็จงปฏิเสธนะคะสามดาบ High Priestess อันไหนปฏิเสธได้ก็จงปฏิเสธ มันจะยิ่งทำให้เราเห็นธาตุแท้ของคนเหล่านั้นนะคะ ความใจดีนุ่มนวลนิ่งสงบของคุณนั้น มันขัดเกลากล่อมเกลาตัวคุณเอง ทุกวันนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่า เพราะมีฉันอยู่เคียงข้างเธอ เธอถึงผ่านจุดวิบากกรรมการปล่อยวางการเจ็บปวดมาได้ มีไหมใครจะร้องไห้ อยู่ข้างๆคุณ กอดคุณ เช็ดน้ำตาให้คุณ สั่งน้ำมูกให้คุณ ไม่มีหรอก ต่อให้เขารักคุณแค่ไหนเขาก็ต้องพักต้องหลับนะคะ ต้องแบบไปทำ activity มีแต่ตัวคุณคนที่อยู่ในกระจกเท่านั้นแหละที่จะแบบช่วยขัดเกลาคุณ เพราะฉะนั้นจักรวาลอยากทดสอบคุณนะคะ ให้คุณดำดิ่งไปถึงจุด dark ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องการใช้ชีวิตการคบคนการช่วยเหลือคนนะคะ ถ้าหากว่าวันหนึ่งคุณกลับมารักตัวเอง คุณนึกเห็นมองเห็นคนสวยๆคนนั้นคนหล่อๆคนนั้นอยู่ในกระจกอะงดงามจังเลย เราจับแก้มเราจับผิวพรรณร่างกายเรา เรายังคลั่งรักคลั่งไคล้ยังถนอมขนาดเนี้ย และถ้าใครที่จะมาเป็นคนรักคนที่จะครอบครองร่างกายจิตวิญญาณเรานั้นน่ะ เขาต้องถนอมรักเรามากกว่าเราสิ ถ้ามิเช่นนั้นเราจะเสียเวลาชีวิตไปรักคนที่เขาไม่รักเราทำไมนะคะ จักรวาลก็เลยจะต้องแบบว่าให้คุณอยู่ตรงเนี้ยอยู่นิ่งๆสวยๆของคุณรอให้คนเข้ามาเห็นค่าเห็นออร่าเห็นสปอตไลท์ในตัวคุณ เลยจะกำลังจะส่งคนดีๆ สังเกตไหมเมื่อคุณหลุดพ้นจากพันธนาการ toxic เหมือนตกลงไปใน นรกดงดอกงิ้วที่แบบพอคุณถอนพลังงานขึ้นมาได้ โอ้โห คนที่จะเข้ามาหาคุณมารักคุณนะ โสด คัดกรองมาอย่างดีเลยบางคนเป็นคนใจดีสายบุญนะคะ แบบ virgin ด้วยซ้ำหรือบางคนเป็นคนที่แบบว่าปฏิบัติด้วยอ่ะ เป็นคนที่แบบอินมากๆกับเรื่องศีลธรรมนะคะศีลข้อ 3 เขาเข้ามารักเพราะว่าคุณเป็นคนงดงาม เขาเข้ามารักเพราะเห็นว่าคุณรักตัวเองถนอมร่างกายตัวเอง เขาเข้ามารักเพราะเขาอยากจะประเคนสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณจนคุณเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โห เนี่ยแหละการได้รับมันสุขใจเช่นนี้นี่เองมิน่าล่ะ การที่เราให้ใครไป คนที่ได้รับถึงไม่รู้จักคำว่าพอ บางครั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลก็อาจจะทดสอบคุณว่า การที่ท่านหรือเทวดาเหล่านั้นส่งคนมา support offer คุณ คุณเข้าใจความว่าพอไหม พอหมายความว่า ถ้าเขารวยมากๆให้เงินคุณแล้วคุณพอแล้วที่จะ balance ชีวิตใช้กับมัน ไม่โลภไม่ขอไม่นู่นไม่นั่นไม่นี่นั่น แต่ถึงเวลาเขาก็จะถามเองว่าเงินหมดหรือยัง เอาอีกไหม เป็นหนี้อะไรไหม เดี๋ยวจะช่วยนะนู่นนี่นั่น พอเขาถามแล้วคุณรู้จักที่จะปฏิเสธ อ๋อไม่เป็นไรนู่นนี่นั่นนะคะ เขาจะรู้สึกว่าโอ้โห จิตใจของคุณเนี่ย คุณไม่ใช่คนโลภเลย คุณไม่ใช่คนที่อยากได้อยากมีอะไรของเขา เขาก็ยิ่งวางแผนยิ่งจะแบบว่า balance พลังงานตัวเองเพื่ออยากจะเปย์อยากจะทุ่มเทให้คุณนะคะ และพลังงานของ The Moon จักรวาลอยากบอกว่าที่ฉันเนี่ยทำให้คนนั้นคนนี้เข้ามาคลั่งรักคลั่งไคล้ส่องเธอในโซเชียล หรือเธอมีแสงสปอตไลท์ทำอะไรเธอก็ปัวปัง มีชื่อเสียงเด่นดังนั้นน่ะ เป็นเพราะว่าฉันอยากจะทดสอบเธอว่าเธอจะเหลิง เธอจะด้อยค่าคนอื่นไหม เมื่อเธอมีแสง มีค่า มีอำนาจ มีบารมี มีความมั่นคง หรือว่าเขาเรียกว่าสวยขึ้นหล่อขึ้น เก่งขึ้นดังขึ้นน่ะ เธอยังจะ balance ชีวิต เธอยังจะให้ เธอยังเป็นผู้ให้ เป็นผู้สร้างอยู่หรือเปล่านะคะ นี่แหละค่ะ บททดสอบของไพ่3ใบที่จักรวาลอยากบอกคุณ ไม่ต้องห่วงเลย เมื่อไหร่ที่เธอหยุด ที่เธอเดินออกมา ไม่เดินลงไปในหลุมที่มัน ดักเธออยู่ข้างหน้า ให้เธอถอยออกมา และเธอ ปล่อยวาง เธอไม่อยาก เข้าไปเจอสิ่งที่มันรู้คำตอบอยู่แล้ว ถ้าคุณรู้ว่าคนคนนั้นเขามีแฟนมีสามีมีภรรยาอยู่แล้ว คุณถอยดีกว่า ถ้าหากว่าเราจะเป็นคู่กัน เขาคนนั้นจะต้องไปเคลียร์พลังงาน ไปนะ ไปจบของเขาสวยๆ แล้วค่อยมารักกับคุณ นั่นแหละค่ะ เนี่ย ความงดงามในตัวคุณ High Priestess นะคะ 13 17 11 12 16 18 ความงดงามในตัวคุณเปรียบเสมือน คุณเปรียบเสมือนดอกกุหลาบที่สวยมากๆ ส่งกลิ่นหอมแบบว่ารันจวน แต่คุณก็มีหนามที่แหลมคมคอยปกป้องตัวเอง ใครจะมาเด็ดคุณไปดอมดมนั้น เขาต้องฝ่าดงฝนลมแดด หรือว่าฝ่าการเด็ดหนามออกจาก โคนของต้น เด็ดความรู้สึกจากจิตวิญญาณของคุณออกมาเพื่อให้เขาได้เข้าถึงคุณได้อย่างงดงามนะคะ นางฟ้าอยากทำ topic นี้นะคะ เพื่อเป็นการปลดปล่อยพลังงานของคนที่ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงมิรู้จะทำยังไงดี เราดำดิ่งเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักสามเศร้า เขารักเราเรารักเขา และ คนของเขาก็รักเขาเช่นกัน คนของเราก็รักเราเช่นกัน เราจะทำยังไงดี ถอยก้าวออกมารักตัวเอง ดูอยู่นิ่งๆ มองปล่อยวาง ความต้องการมันก็ใช่มันมีมันตัดไม่ได้หรอกกิเลสแต่ว่าถ้าความต้องการมันหยุดนิ่ง กอดตัวเองสิ เวลามีอารมณ์มีโมเมนต์มีกิเลสก็ลองแบบว่า หาสิ่งที่มันผ่อนคลายหรือว่าหาอะไรทำซิ ไม่ต้องไปเจอกันซิ มันค่อยๆ move on เวลาจะเยียวยาทุกอย่างนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าลูกกว่าลูกจะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยพ่อแม่บรรจงปั้นบรรจงสร้างลูกขึ้นมาให้งดงามขนาดเนี้ยเรื่องอะไรจะต้องทำให้คนอื่นมาทำให้ลูกร้องไห้เจ็บปวดเสียใจนะคะ หลายครั้งที่หลายคนบนโลกเนี้ย ลืมนึกไปว่ากว่าเราจะเกิดมาเนี่ยโอ้โหแม่เราต้องอุ้มท้อง9 เดือนเลยนะแล้วทำไมอ่ะกับคนที่มันใจร้ายเราจะต้องไปร้องไห้มัน9 วัน 9 ปีหรือบางคนนานกว่า9 เดือนที่แม่เราอุ้มท้องมาอีกหรอลองกลับมารักตัวเองนะคะ High Priestess The Moon กลับมารักตัวเองเป็นกุหลาบที่แบบว่าเบ่งบานส่งกลิ่นหอมและล้อมรอบด้วยหนามที่มันแบบว่าพร้อมที่จะทำร้ายคนไม่จริงใจคนที่ใจร้ายกับคุณเสมอนะคะให้เขาเหล่านั้นส่องมองเห็นความสวยความน่ารักความงดงามในจิตวิญญาณความใจดีและไม่ล้อเล่นกับความใจดีของคุณไม่ใช่ว่าแบบอ่ะเพื่อนคุณมายืมเงินคุณ 30,000 3 ปี 3 ชาติแล้วยังไม่คืนเจอกันก็ยังทำแบบหน้าละลื่นไม่พูดไม่อะไรคุณมองเขาและเขาอาจจะเข้ามายืมใหม่เธอ 30,000 นั้นน่ะเธอลืมไปแล้วแหละมายืมใหม่คุณผู้ฟังปฏิเสธได้ ถ้าคุณผู้ฟังตัดใจคุณผู้ฟังรวยโอเคฉันไม่เอาคืนก็ได้ก็แค่ 30,000 เศษเงินหลังตู้เย็นแต่ฉันไม่ให้เธออีกแล้วปฏิเสธค่ะสามดาบจักรวาลอยากบอกว่าอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันเป็นความจำภาพจำที่มันเจ็บปวดปฏิเสธอ๋อไม่ให้ไม่มีพูดไปเลยว่าไม่มีนะคะหรือ ไม่อยากให้มีแต่ไม่อยากให้มีอะไรไหมแบบนั้นก็ได้เขาจะได้สำนึกบุญคุณนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำอ้าวทำไมอ่ะคุณใจดีแล้วยังจะเอาความใจดีของคุณมาทำร้ายคุณอีกมายืมคุณอีกนะคะ นี่แหละค่ะพลังงานไพ่สามใบสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากทดสอบคุณเรื่องใด คุณเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนใจดีเป็นคนมีบุญถ้ามิเช่นนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะทำให้คุณเห็นจะมิทำให้คุณเห็นคลิปนี้ของนางฟ้านะคะนางฟ้าไม่รู้หรอกอาจจะมีคนฟังแค่100คนก็เป็นไปได้แต่100คนนี้ จะได้พลังงานบวกดีๆพลังงานความสตรองปล่อยวางมีความสุขรักตัวเองแล้วก็เลือกที่จะเป็นผู้สร้างเลือกที่จะเป็นผู้ให้ความรักความสุขกับคนที่คู่ควรและศีลเสมอเราเท่านั้นนะคะพลังงานวันนี้นะคะแฮปปี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอให้ทุกคนงดงามเบิกบานมีความสุขแล้วก็ปล่อยวางหมด เคราะห์หมดโศกจากเจ้ากรรมนายเวรที่คอยที่จะเอาเปรียบคอยที่จะเสาะแสวงหาผลประโยชน์จากคุณผู้ฟังขอให้เขาลอยไปตามกาลเวลาลอยไปตามสายน้ำสายลมและแสงแดดนะคะฝันดีบ๊ายบายค่ะ